ค่ะ สวัสดีชาวเพจ Facebook นะคะของร้านโหน่งดีเซลนะคะ วันนี้นะคะ ตามคำสัญญานะคะ เรามา present นะคะสำหรับ Mitsubishi Triton อดีตเป็นเครื่อง 2.4 เครื่องเบนซินเครื่องแก๊สนั่นแหละ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนหัวใจดวงใหม่แล้วนะคะ เป็น 1.9 Blue Power นะคะพลานุภาพพลิกแผ่นดินนะคะ อันนี้ที่ ช่างโหน่งถืออะไรนะ
น้ำยาหล่อเย็น
อ๋อ
ของเวิร์ด
อ๋อใช่
ใช่ไหม เราใช้อยู่นี่แหละทีนี้เรากำลังมาไล่น้ำด้วย
อ๋อ
ให้ลูกน้องล้างเมื่อกี้ล้างห้องเครื่องนะครับแล้วก็ไล่เช็คระบบน้ำถ่ายน้ำยา
ทรงพี่เขาสวยมากนะ รถคันนี้
เป็นไททันหัวเดียวเป็นแก๊สที่จัดส่งมารออยู่แล้ว
อ๋อ หล่ออยู่แล้วเขาแต่งมาพอสมควรมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ
นะครับ
เพื่อนๆคงอยากเห็น
ล้อเป็น N5 RSR
เพื่อนๆคงอยากเห็นห้องเครื่องกันแล้วล่ะช่างโหน่งเพื่อความไม่ช้ากันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา
เพื่อความไม่ร้อนแดด
ดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะสำหรับไททันคันนี้นะคะ ห้องเครื่องสวยแบบว้าวมากๆเลยนะคะ 1.9 Blue Power นะคะนี่ห้องเครื่องเลือกเป็นสีขาวนะคะ เป็นโทนเดียว
กับตัวรถ
กับตัวรถลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะคะ ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ระบบน้ำมันปั๊มติ๊ก regulate นะคะ เป็นงานคิงนะคะ
งานคิงนี่แพงนะ
แพงอยู่
งานคิงนี่แพงเลยนะบอกเลยหลายตังค์
แล้วก็เก็บ โทนเป็นสีน้ำเงินดำนะคะ เพื่อที่จะให้มันเข้ากลืนกับห้องเครื่องนะคะ
ก็จะงงก็ดีไซน์แบบว่าให้มันเป็นคีนๆกับตัวรถ นะครับ
สวยมากคันนี้นะคะ ก็คือว่า เหมาะสมกันไปแบบทุกจุดเลยต้องพูดแบบนี้
มันก็ดีกว่าขายทิ้งนะเพราะตัวนี้ไททันแก๊สก็ไม่กี่หมื่นนะรถทั้งคันก็4-5 หมื่นไม่ถึงหรอกมั้ง เนี่ยมาลงทุนเก็บตังค์มาวางเครื่อง มันก็ขับดีแล้วอ่ะมันก็ใช้งานได้ยาวนะครับแล้วก็ได้ประหยัดน้ำมันแล้ว ก็ดีกว่าแก๊สอ่ะ
สวยมากต้องบอกเลยว่าสวยมากนะคะสำหรับคันนี้ให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ ชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเทอร์โบก็เป็นเทอร์โบเดิมนะคะ นี่เดินอินเตอร์สวยๆจาก TN เลยนะคะ เก็บสายไฟโล่งแบบบลูทูธเลยจาก ML พันตำลึง สวยแน่นอนนะคะ remap เรียบร้อยแล้วโดยช่างลิน remap นะคะ เก็บความเรียบร้อยหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะคะ เดินอินเตอร์ ID ออกข้างแบบนี้สวยๆเลยนะคะ สวยมากสวยมาก
ส่ วนราคาเนี่ยก็ให้เน้นโทรคุยนะครับ 098-263-1057 2 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเท่านั้นนะ
ประมาณนั้นนะคะ
หลุดจากเวลานั้นเราอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วก็ฝากบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่า เราจะบอกว่าเน้นโทรเนี่ย ถ้ารับได้เราก็รับโทรศัพท์ใกล้มือรับเลยนะครับแต่ส่วนถ้าอันไหนที่รับไม่ได้ก
ส่วนให็ญ่ไม่ใช่รับไม่ได้หรอก
โทรต่อ
มันเป็นรอสาย มันเป็นรอสายแล้วมัน
มัน เยอะมันเยอะมันเยอะ
สายมันพันกันต้องบอกแบบนี้
สายมันเยอะมากบอกเลยไปจะพาอยู่ใหญ่ไปลองขี่กันดีกว่า
ไป เพราะว่ามันร้อนมากเลยนะตอนนี้นะ เอาเรามาทำการไล่น้ำกันอย่าพูดคำว่า test รถเลย มาไล่น้ำกันละกันนะคะ ตอนนี้เรา ตั้งเครื่องยนต์ใหม่นะคะ remap เรียบร้อยแล้วนะคะ มาไล่ step นะคะ ไล่น้ำไล่อุณหภูมิ
เจ๊ลืมไม่ฟังเสียง
ก่อนส่งงานนะคะ
อันนี้ก็ remap ไว้แบบว่าไม่อะไรมาก
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะคะ เสียงเร้าใจมากๆเลย ท่อออกหน้าเพลานะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูความเร็วนิดนึงนะคะว่า พอเวลาเปลี่ยนเครื่องยนต์เนี่ย มันวิ่งได้ประมาณไหนต้องบอกเลยว่า
เอาไว้
ทดเฟืองท้ายเป็นเบอร์ 3.9 แล้วเนาะสำหรับคันนี้
เฟืองท้ายใช่เฟืองท้าย 3.9 ของห่อใหญ่นะครับอะไหล่ยนต์เชียงกงวังน้อยนะครับก็ใครสนใจก็กิ้งก้างกันเข้าไปดูครับก็พี่ดูแรงไม่แรงก็จกเหลาแล้วกันนะ มันโดนลมอะลมมันโต้ด้วยความแรงอะ
แบกมาอยู่แล้ว
อ๋อ
ยืนพื้นเลยนะ ช่วงล่างพี่เขาพอได้พอสมควรเนาะ
อันนี้ ช่วงล่างดีช่วงล่างดี เฟืองท้าย 3.9 ของไททัน
อ๋อ106
ตัวดีเซล
108นะคะ ชัดๆเลย108วิ่งไปยาวๆเลยนะคะ
200ก็200สบายสบาย
อ๋อ 200สบายๆนะคะวันนี้เรามาไล่น้ำกัน อุณหภูมิตอนนี้ก็ ปกติธรรมดา
อันนี้ก็ตั้งรอบเก่าตอนที่เป็นเบนซินไว้ที่ 3,000 รอบไงเพราะฉะนั้นเราวิ่ง
อ๋อ
3,000 รอบเขาก็จะร้องเตือนเรา
ตอนนี้นะคะก็ขับกันไปแบบว่าใช้งานเรื่อยๆ
นี่ ให้เราจะให้ดูเฟืองท้ายว่ามันเป็น6เกียร์นี่6เกียร์ตัวใหม่นะครับใช้ยกคันเกียร์เอา
อ๋อ อ๋อเป็นตัวใหม่เนาะ
เป็นตัวใหม่แล้วก็อย่างหนึ่งความเร็วตอนนี้เราอยู่ที่120นะครับเดี๋ยวนะ 120รอบอยู่แค่
อืม
2,000 รอบเองนะ
อืม
รอบอยู่ 2,000 รอบถ้าเป็นเฟืองท้ายเดิมนะครับเฟืองท้ายเดิมของเบนซินตัวเขาเองเนี่ยผมบอกเลยว่าสับ6เกียร์ต้องมี220 204มีแน่ๆ
อื ม
แต่มันจะเป็นรถที่ไม่ออนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทดให้เป็น3.9 ให้มันเป็นตัวดีเซลไททันดีเซลนะครับเขาก็จะขี่สบายเดินทางไกล
อันนี้ก็วิ่งใช้งานสบายๆเลยเนอะช่างเนาะก็มาเปลี่ยนรถคันเก่านะคะเป็นรถคันใหม่กันเถอะนะคะคุณภาพดีการันตีแน่นอน
ครับ พวกรถพวกนี้มันทำแล้วมันได้เปรียบ
อืม
ตรงที่ว่า body เขายังไม่ลึกมากเพราะฉะนั้นแล้วเขาวางไปปุ๊บนะช่วงล่างเขายังขี่ได้แต่ถ้ามันเป็นรถปีลึกช่วงล่างเขาจะโดนเยอะเพราะฉะนั้นเราจะทำแพงนะครับ
อืม อืม อืม
โอเค
ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะใครอยากได้ความสวยความแรงแบบนี้นะคะติดต่อร้านโหน่งดีเซลเสนาอยุธยาได้เลยนะคะโทร 098-263-1057 เวลาทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ